มดอายุ 800 ปีคนนี้กำลังมองไปที่ศพของเพื่อนเขา ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 36 ที่เขาร่วมงานศพของเพื่อนด้วยกัน แต่ครั้งนี้เขารู้สึกไม่โอเคเลย เคาเดอร์หยิบเทียนขึ้นมา เผาและจี้ไปที่จมูกของเพื่อนตาย ที่จริงเพื่อนของเคาเดอร์โดนคุณไสยเคาเดอร์บีบที่คอของเพื่อนออกมาแมลงหนึ่งตัว มันคือคุณไสยมาจากศตวรรษที่ 19 พระเอกทราบความจริงว่าเพื่อนยังไม่ตาย แต่ก็อยู่ได้อีกไม่นาน บนนิ้วมือของเขายังมีรอยแผล นี่อาจจะเป็นเบาะแสที่เขาทิ้งไว้ให้เคาเดอร์ พระเอกจึงรีบเดินทางไปที่บ้านของเพื่อน ที่นี่ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ และก็ไม่เหมือนที่มีเวทมนต์คุมอยู่ แต่เมื่อเคาเดอร์โรยผงลงมา ภาพของเวทมนต์ก็ปรากฏขึ้นมาทันที ดูเหมือนว่าคำคาถาได้ปลดออกมา บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป บ้านหลังนี้ถูกคุณไสยจริง ๆ ด้วย นี่เป็นรูปร่างที่แท้จริงของมัน เมื่อวานอาจจะมีการต่อสู้รุนแรงกันที่นี่ ยังดูเหมือนที่มีคนโดนมัดด้วยเชือกบนโซฟา เคาเดอร์เปิดหนังสือเล่มหนึ่งพบว่ามีรอยเลือดที่ติดบนตัวหนังสือทำให้เคาเดอร์นึกถึงถ้อยคำจาก 800 ปีที่แล้ว เขานั่งคิดสักพักแต่ก็นึกไม่ออกว่านั่นคืออะไร แกเห็นปากกาวางบนโต๊ะถูกขโมยไป เคาเดอร์ตัดสินใจที่จะเริ่มสืบสวนจากเบาะแสนี้ หลักฐานพาเขาไปที่ร้านขายขนมที่มีชื่อเสียง พวกคนจำนวนมากแย่งกันไปซื้อ จริง ๆ ขนมที่นี่ไม่มีอะไรอร่อยเลย แต่มันกลับเป็นที่ที่มียอดขายดี เพราะว่าเจ้าของร้านใส่คุณไสยเข้าไป เจ้าของร้านนั้นเป็นพ่อมดคนหนึ่งที่มีอายุมากกว่า100 ปี สิ่งที่เขาถนัดก็คือล้างสมองของมนุษย์ เขาบอกเคาเดอร์ว่าคนที่นายกำลังหาอยู่ในสถานที่ทำพิธีงานศพใต้รากของต้นไม้ไห่ถังฮวา พระเอกจึงเปิดประตูสถานที่ทำพิธีออกมา ข้างในมีปีศาจน่ากลัวตัวหนึ่ง เคาเดอร์จึงเข้าไปดูช้าๆ ทันใดนั้นมีแม่มดคนหนึ่งพุ่งออกมา เอาไม้คมเสียบเข้าโดนมือของเคาเดอร์ เคาเดอร์จึงถีบตัวแม่มดออกมา เมื่อดึงไม้คมออกแผลที่มือของเขาก็หายไป ปรากฏว่าเคาเดอร์ถูกคำสาปเป็นอมตะ เขาพาแม่มดคนนี้กลับไปเพื่อสัมภาษณ์ แม่มดอีกคนก็ได้สอบปากคำและตัดสินใจให้โทษจำคุกตลอดชีวิต หลังจากใส่กุญแจเข้ารูสัตว์ประหลาดคนหนึ่งก็ลุกขึ้นมา มันเอามือจับตัวของพ่อมดคนนี้ พ่อมดคนนี้ก็จะไม่ได้เจอพระอาทิตย์อีกแล้ว แต่เพื่อนของเคาเดอร์ก็ยังไม่ดีขึ้น แสดงว่าตัวร้ายตัวจริงก็ยังหาไม่เจอ หลังจากไปหาข้อมูลมา เคาเดอร์ตัดสินใจที่จะไปหาแม่มดคนหนึ่งเพื่อทำเวทมนต์ช่วยให้เขาดึงความทรงจำกลับมาเมื่อ 800 ปีที่แล้ว ในศตวรรษที่ 21 แม่มดคนนั้นก็ได้ทำธุรกิจเปิดร้านเหล้า พวกเขาใช้เวทมนต์ตกแต่งร้านดูสวยหรูมาก ขายยาความทรงจำ นี่คือครั้งแรกในรอบ 800 ปีเคาเดอร์มาที่บาร์ เขาไม่รู้สั่งเหล้ายังไง เขาถามผู้หญิงคนนี้ว่าเก็บเงินยังไงครับ หนึ่งในความทรงจำ แม่มดได้ยินก็ตอบไปว่า
$500.
Deal.
คิดว่าตัวเองบอกราคาถูกไป เธอเลยเปลี่ยนคำตอบ ฉันหมายถึง
5,000.
Sold.
50,000.
Shall we start?
เขาเล่ากันมาว่าพวกแม่มดที่อยู่รอบตัวเรา พวกเขาใช้ชีวิตที่ร้านเหล้าและร้านขายดอกไม้ และอยู่อย่างสงบกับมนุษย์ แต่ก็มีแม่มดกลุ่มหนึ่งที่แตกต่างไป พวกเขาฝึกพลังเวทมนต์ดำ อยากใช้เวทมนต์ดำนี้บังคับโลกใบนี้ จากนั้นอาชีพนักล่าแม่มดก็ได้เกิดมาใหม่ กลับมาที่แม่มดของเรา เขากำลังผสมยาความทรงจำ หลังจากนั้นฉีดยานั้นเข้าลูกเชอรี่ และเอาไปให้เคาเดอร์กิน แกได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 800 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเขากำลังเดินทางไปล่าราชินีแห่งแม่มด แต่ตอนนั้นเขาก็ยังไม่เป็นอมตะ เขาก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง แต่เขาทำเรื่องใหญ่โตคือฆ่าราชินีแห่งแม่มดได้ ก่อนที่จะตายราชินีได้สาปแช่งให้พระเอกเป็นอมตะทำให้พระเอกของเราจะได้ไม่ได้พักไม่ได้ตาย เพราะฉะนั้นเคาเดอร์กลายเป็นอมตะจนถึงทุกวันนี้ นอกจากความทรงจำของเขาในครั้งนี้ เขาก็ถูกเผาเป็นถ่าน ชีวิตของเขาขึ้นอยู่กับหัวใจของราชินีแห่งแม่มด เพื่อนฝูงของเขาได้เก็บหัวใจซ่อนไว้เพื่อรักษาชีวิตให้เขา แต่มันก็ทำให้ราชินีแห่งแม่มดสามารถฟื้นชีวิตกลับมาได้ หลังจากที่รู้ความจริงมาเคาเดอร์รู้สึกสับสน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็มา มีแม่มดคนหนึ่งได้เข้ามาในความทรงจำของเขา มันทำให้พระเอกต้องตื่นขึ้นมา มันล่ามเขาด้วยโซ่ เคาเดอร์เจ็บตัวและล้มลง เขาดึงเข็มฉีดยาออกไป และพยายามเอาตัวรอดพ้นจากกุญแจ เขาได้จับเสาไว้ ใช้แรงดึงหักโซ่ แต่ทำให้แขนของเขาก็ถูกหักด้วยกัน จากนั้นเขาต่อยตัวแม่มดล้มลง ตอนต่อสู้กันเขาได้รู้ความจริง คือเหตุผลทำให้เพื่อนของเขาต้องสลบ คือมาจากแม่มดคนนี้ เขาจึงยกทั้งหมดพลังเพื่อสู้กัน ก็เพราะฉากนี้เลยทำให้พระเอกของเราแสดงจุดอ่อนออกมา แกเลยโดนแม่มดตัวนี้ตีและทำให้สลบไป แม่มดตัวนี้คิดจะเผาทิ้งและกำลังเตรียมตัวออกไป แต่ในไม่กี่นาทีเคาเดอร์ก็ตื่นมา แกเอามือจับหนวดของแม่มดและกำแน่นๆ มีหนวดกำนี้ก็จะหาเขาได้ง่ายขึ้น ต่อมาไฟลุกไหม้ร้านเหล้าของสาวแม่มด สาวแม่มดไม่พอใจ แต่ก็ไม่อยากทิ้งเคาเดอร์อยู่คนเดียว จากนั้นเธอพาเคาเดอร์กลับบ้าน ในสงครามระหว่างคนและแม่มดนั้น แม่มดหลายคนก็โดนกระทบ เพื่อนของเธอก็ถูกตายหลายคน พวกแม่มดมนต์ดำนี้พร้อมที่จะฆ่าพวกเดียวกันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้เธออยู่ในฝ่ายของมนุษย์ เธอตัดสินใจที่จะช่วยเคาเดอร์ แต่ก่อนเดินทางพวกเขาต้องไปหายารักษา สถานที่ที่มียารักษาเต็มไปด้วยแม่มดคนแก่ พวกเขาเป็นคนที่ชอบการแฟชั่น ออกแบบโชว์แฟชั่นที่อลังการ หลังเวทีนั้นนางแบบกำลังแต่งหน้า แต่ภายใต้ครีมทาหน้านั้นเป็นใบหน้าที่แก่ไปแล้ว พวกนางแบบนี้ล้วนเป็นแม่มด แต่ผู้หญิงที่นอนบนโซฟานี้ เธอเป็นราชินีแห่งการเดินแบบ เธอเรียกชื่อเคาเดอร์และอยากแลกเปลี่ยนของกับเขาหนึ่งอย่าง ใช้เพื่อต่อสู้กับแม่มดคนอื่น แต่พระเอกคิดไม่ถึงว่านายโดนสะกดจิต เขามองเห็นภรรยาของเขาเมื่อ 800 ปีที่แล้ว เคาเดอร์หลับอยู่ในเวทมนต์ จากนั้นพวกคนตัวใหญ่ก็ประคองเขาทิ้งไปข้างนอก แต่พระเอกตื่นมาทันทีได้ต่อสู้หนีออกมา ความทรงจำนั้นทำให้เขาโกรธแค้น เขาดึงสร้อยคอของแม่มดคนนั้นไป จากนั้นดึงหินก้อนหนึ่งออกมา แกเอาเท้าเหยียบทำลายหินก้อนนี้ เจ้าแม่มดจึงคุกเข่าขอร้อง เก็บผงจากหินที่ละลายไป ทาลงบนใบหน้า หน้าเขาเปลี่ยนและแก่ไปทันที ตัดฉากมาที่เคาเดอร์หลังจากพบเบาะแสแม่มด เขาก็ได้รีบกลับบ้าน เห็นศพของเพื่อนแล้ว เขาก็ตัดสินใจจุดธูป ธูปวันนี้จะช่วยปกป้องวิญญาณของเพื่อน แต่เวลาก็เหลือไม่มาก เขาเตรียมตัวเดินทางไปรบกับสนามรบสุดท้าย เขาเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เป็นอมตะ เขาพร้อมที่จะตายกับราชินีแห่งแม่มด เขาเดินไปที่รากต้นไม้ที่เป็นเบาะแสและทำการฆ่าพ่อมดตัวที่ทำร้ายเพื่อนของเขา ราชินีแห่งแม่มดปรากฏตัวมาดึงหัวใจของเคาเดอร์โดยเขาคาดไม่ถึง ราชินีดูดพลังงานของเคาเดอร์ จากนั้นก็หนีลงใต้ดิน เคาเดอร์กลับบ้านด้วยแผลเต็มตัว แต่เพื่อนของเขาได้มีสติกลับมาทราบว่าคาถาได้ถูกแก้ไปแล้ว เคาเดอร์คิดว่าถ้าเป็นสนามรบสุดท้าย เขาไม่มีอะไรที่ต้องเสียดาย ต่อมาราชินีก็ได้ฟื้นชีวิตขึ้นมา ต้นไม้เวทมนต์ก็แย่งพื้นที่ของสถานที่ศาสนา เคาเดอร์นำแม่มดที่แก้เวทมนต์เข้ามาด้วยกัน แต่เปิดทางอุโมงค์ขึ้นมาใหม่ พบเห็นมีโลกใบใหม่ที่มีสีฟ้าปรากฏมาพร้อมกับโลกความจริง พลังแห่งเวทมนต์ที่เคาเดอร์นั้นมีอยู่ 800 ปีนี้ เขาเดินเข้าไปในโลกแห่งเวทมนต์ใบนี้ ข้างในเป็นโลกในอนาคตที่ราชินีได้สร้างขึ้นมา เมืองแห่งนี้ดูเหมือนโลกยุคริเริ่ม แม่มดยืนเต็มถนนที่กำลังรวมพลังเพื่อทำลายโลก ขณะที่พวกแม่มดกำลังรวมพลัง พวกแมลงร้ายก็พุ่งออกมาจากสถานที่ศาสนาและปกคลุมไปทั่วเมือง เพื่อนของพระเอกตื่นมารู้สึกกังวลแทน เขารู้ว่าเพื่อนของเขากำลังเผชิญกับศึกใหญ่ แน่นอนว่าเคาเดอร์ถูกตีจนสลบ หลังจากพลังอมตะถูกหายไป เขาก็แค่เป็นคนธรรมดา เขาใช้พลังงานสุดท้ายของตัวเองปล่อยหินออกมา ทีนี้พายุก็เกิดขึ้นมาทันที แกเอาดาบโยนเข้าไปพายุ แต่แทงไปที่หัวใจของราชินี แกรู้ตัวดีว่าถ้าราชินีตาย แกก็ตายไปพร้อมกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาก็ใช้ชีวิตมานานมากแล้ว หลังจากที่ราชินีตายไป พวกแมลงก็อยู่ไม่ได้ ตอนนี้เพื่อนเฒ่าแก่ของพระเอกยืนข้างหน้าต่าง รับรู้หมดทุกอย่าง แกรู้ว่าครั้งนี้มนุษย์เอาชนะอีกแล้ว พวกร้ายถูกกำจัดหมด ฉากสุดท้ายของเรื่องนี้เคาเดอร์กับเพื่อนก็ยังนั่งคุยกันอยู่นอกโบสถ์แกยังเก็บรักษาหัวใจราชินีไว้ เพราะว่าเมื่อต่อสู้ในครั้งนี้ เขาได้พบเห็นสิ่งเลวร้ายมากมาย พวกมันรอคอยโลกที่ไม่มีนักล่า